ดูต้นนี้นะครับ โอ้ ยังเก็บไม่หมดนะครับ นี่เยอะ ดกอยู่นะครับผม ก็ปลูกในดินนะครับ ดกตลอดยาวนานนะครับ ครับ สวัสดีครับ พบกับผมคนหลังสวนครับ วันนี้พาพี่ๆเพื่อนนะครับ มาดู พริกขี้หนูสวนนะครับ ที่ผม เคยได้ทำคลิปการปลูกพริก ในแปลงดินเหนียวนะครับ ปัจจุบันนี้ก็พริกก็อายุประมาณ 6 เดือนนะครับ ซึ่ง ก็ยังให้ผลผลิตนะครับ แล้วก็ดก อย่างต่อเนื่องนะครับ ก็ เคยทำ คลิปเกี่ยวกับการปลูกพริก ขี้หนูสวนในกระถางนะครับ ที่ใช้กระถางฝังลงไปในดินนะครับ ก็ ของน้าตอนนี้ก็ต้นก็ โทรมแล้วก็ตายไปแล้วนะครับ แต่ของผมก็ ปลูกลงดินนะครับ ก็ตอนนี้ก็ยังเก็บผลผลิต ได้ต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ยังดกนะครับ ซึ่งก็ การปลูกก็ขุดหลุมนะครับ แล้วก็ นำปุ๋ยหมักที่ผมทำนะครับ ซึ่งก็ได้แนะนำวิธีการทำปุ๋ยหมักไปแล้วนะครับ วันนี้ก็มาดู พริก ที่ผมปลูกนะครับ ก็เมื่อเช้าแม่เก็บ ดอกที่สุกไปแล้วนะครับ ก็เหลือดอกที่ยังอ่อนนะครับ ก็ดูนะครับว่ายังดกอยู่อีกนะครับ 4-5 เดือนแล้วนะครับ ก็ เปรียบเทียบของการปลูก พริกนะครับ ในดินกับในกระถางนะครับ ในช่วงแรกนะครับ พริกในกระถางก็อาจจะ ติดลูกได้ดีนะครับ แต่เมื่อระบบรากเขา ไม่สามารถที่จะ หยั่งลงไปในดินได้นะครับ เนื่องจากข้อจำกัดของ กระถาง การปลูกในดินก็ อาจจะ ติดดอกติดลูกช้ากว่าเขาหน่อยนะครับ แต่ก็ อายุยืนยาวกว่านะครับ แล้วก็ให้ผลผลิต อย่างต่อเนื่องนะครับ การใส่ปุ๋ยดูแลก็ อาจจะ ไม่ต้องทำ ปราณีตเท่ากับพืชในกระถางนะครับ เพราะว่าในระบบดินก็ มีสารอาหาร ที่สามารถทำให้ต้นพริก เจริญเติบโตแล้วก็ติดดอกได้อย่างต่อเนื่องนะครับ ก็ผมปลูกแซม ระหว่างมะนาวนะครับ แล้วก็ มะม่วงนะครับ ก็ ติดดอก เรื่อยๆเลยนะครับ ตอนนี้ก็พริก ก็ยังราคาดีอยู่ครับกิโลกรัมละ80 บาทนะครับ ใบเขาอาจจะเหลืองๆหน่อยนะครับเพราะว่า ไม่ได้เติมปุ๋ยให้เขานะครับ ก็ปลูกหลายๆพันธุ์ดูนะครับมีทั้งพริกม่วงนะครับ ตอนนี้ก็ ทำสาวไปนะครับ เพราะว่าต้นเดิมเขาหักแล้วก็ล้มนะครับ ก็กลับมาดก ติดลูกนะครับ ก็ตัวนี้ก็เผ็ดเหมือนกันนะครับเผ็ดแล้วก็หอมนะครับ ต้นนี้ก็ ล้มไปเหมือนกันนะครับแล้วก็ยังติดดอก ได้ดีนะครับ อาจจะมีพวกเชื้อราเชื้อโรคบ้างนะครับก็ ถือว่า น้อยมากนะครับ ก็การปลูกพริกนะครับก็ควรจะ เปลี่ยนหมุนเวียนพื้นที่นะครับไม่ปลูกในหลุมเดิม ซ้ำกันนะครับ เพราะว่า จากที่ผ่านมานะครับ ถ้าปลูกซ้ำในหลุมเดิมนะครับก็ จะเป็นโรค รากเน่านะครับ ตอนนี้ก็ดกเหมือนกันนะครับ ดอกสวยนะครับ ดอก อ้วนๆนะครับแล้วก็เรียวยาวนะครับ ก็วิธีการ รักษา หลุมนะครับรักษาความชื้นนะครับผมก็ อาจจะใช้พวก หญ้านะครับที่ ตัด แล้วก็ทิ้งไว้แห้งนะครับ นำมา ปิดบริเวณโคนพริกไว้นะครับก็ ช่วยรักษาความชื้นนะครับ ก็ไม่ต้องรดน้ำบ่อยนะครับเพราะว่า พวกหญ้าแห้งนะครับ ก็เก็บความชื้นไว้ให้นะครับ แล้วก็พอเขาเปื่อย ย่อยไปนะครับหลุมตรงนี้ก็ดินก็จะร่วนขึ้นด้วยนะครับ ก็ปลูกไป ผสมผสานนะครับปลูกไม่มากนะครับแต่ก็พยายามให้มี หลายๆอย่างในแปลงนะครับ เพื่อจะ เป็น รายได้ เล็กๆน้อยๆนะครับ ต้นนี้ก็ดก ก็เมื่อเช้าเก็บไปแล้วนะครับ ใบอาจจะเหมือนจะเป็นโรคนะครับ หรือขาดธาตุอาหาร เดี๋ยวต้องมาเติมปุ๋ยให้เขาสักหน่อยนะครับ ดูต้นนี้นะครับ โอ้ ยังเก็บไม่หมดนะครับ นี่เยอะ ดกอยู่นะครับผม ก็ปลูกในดินนะครับ ดกตลอดยาวนานนะครับ สำหรับพี่ๆเพื่อนที่อาจจะไม่มีพื้นที่นะครับ ปลูก 5 ต้น 10 ต้นนะครับ ก็พอได้เก็บกินเก็บขายแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ